70 กว่า
70 กว่าเซน
เพราะว่า เขาจะต้องยับ พวกผานเขาอยู่
โอ้
เขายับออกกว้าง
อันขยับได้บ่พ่อ
อ๋อ
ขยับได้บ่พ่อ
ขยับออกมาอยู่
โอ้ขยับได้
ขยับออกมาอยู่มันก็กว้าง
โอ้กว้าง
มันก็ที่เขาเฮ็ดเอา
โอ้คือ ยืดได้หดได้ โอ้ครับ อันนี้พ่อ มันสิน้อยก็รถใหญ่จักหน่อยเนาะ
มันก็น้อยมันก็ลุกตัวรถ
โอ้ครับ
มันกว้าง ตรงกลางอ่ะ มันสิเป็นที่
อืม
เพราะว่าเขาเอาที่เกี่ยวกับมาหากัน
ครับ
มันกว้างอะ
อัน พอดับแข่งเข้าได้ปะ
ฮะ
ดับแข่งคุยได้เข้าได้ปะครับ ครับ อันนี้ก็พามาเยี่ยมอีพอเนาะคลิปก้อนนี่เป็นคลิปมัน ไถหุดเนาะ
อ๋อ
เป็นคลิปไถหุด
อันนี้
อัน มื้อนี้ยกร่องมื้อนี้ไม่พออีพอเรายกร่องเนาะ นี่ครับ
มันยกร่อง บ่ทันได้ดีปานใดแต่ก่อนมันก็ได้ดีอยู่
ครับ
ได้ดีอันนี้มันเบาแต่ก่อนนี่เอาหยังใส่ทางหน้า เอาทรายใส่ทางหน้าเพราะว่ามันจะได้ไปตรงดีเพราะว่าหน้ามันกดให้
โอ้ โอ้ ตอนนี้คือมันเบาหนาอยู่
เวลาเราดักปุ๊บเบาหนา
ครับ
มันก็เลยเบาพวงมาลัย
โอ้โอ้พวงมาลัย
ถ้าใส่ตรงนี้ปุ๊บเอาดินใส่ประมาณสัก30 โลมันก็โอเคเลย
ครับพ่อ
เพราะว่าของเฮาเนี่ยมันบ่มีใบเกต
ครับพ่อ
มันก็เลยเบา
บัดนี้ผานพออีพออธิบายเรื่องผานนี่ฟังอีกจักหน่อยเนี่ย
เรื่องผานนี่
ผานนี่
โค้งเขาต้องเฮ็ดโค้งไม้ โค้งออกมาจังซี่
ครับ
มันตรงมันตรงแล้วผานเขาสิใส่มากติไว้สิ อันนี้คือเฮ็ด แบบคือเฮ็ดใจให้เจ้าของล่ะว่าลองเบิ่งซื่อ
ลองเบิ่งทดสอบเบิ่งเนาะ
เฮ็ดกันได้ดีนี่ใส่เล็กหนาน้อยปุ๊บมันตรงปุ๊บ ขยับเข้าขยับออกได้
อันนี้พอประดิษฐ์เอง
อันนี้อาศัยว่ายามเฮา ไถเสียหญ้า
โอ้ไถเสียหญ้า
เอาตัวนี้พานี่ตัวนี้เขามาจะจ่อ
ไถเอาหุ่น
ไถออกให้
ครับ
นั่นล่ะ
ตัวนั้นเป็นผานรถไถ
ผานรถกล้วยเหล็กเขา
รถกล้วยเหล็กธรรมดาเขารถน้อยอันนี้เป็นผาน
เป็นผานมันก็ใหญ่ขึ้นมาจังหน่อยอาศัยว่ายกร่อง
ผานเทียบเท่ากับรถสมเนาะ
โอเค
ประดิษฐ์เองทุกอย่างเลยรถคันนี้ ใส่งานมา2 ปีแล้วด้วยกัน
ใส่งานมา2 ปี เฮ็ดนามา2 ปี
เอาไปไถน้ำนี่พอเนาะ
ไถนาไถว่านเขา
ครับ
แต่ว่าถ้ามีน้ำเขาก็ต้องใส่ตะขาบหน่อยหนึ่งข้างหนึ่งข้างหนึ่งใส่ตะขาบ
โอ้ครับพ่อ
มันก็ไปได้
เพิ่นถามนะมันมีเพิ่นถามผู้หนึงมันเม่นมาคอมเมนต์มาว่าอยู่จังหวัดใดพุ่นนะ เลยบอกอยู่สารคามถ้าเกิดจากเบิ่งตัวอย่างมาหาความรู้นำอีพ่อได้ อันนี้ก็
มันเฮ็ดบ่ยากดอก มันเฮาเป็น กับคนที่มันต้อง มีพรสวรรค์หน่อยหนึ่ง
ครับพ่อ
เคยบายรถซ่อมรถ
ครับพ่อ
ถ้าคนมีพรสวรรค์ปุ๊บถ้ามองเขาปั๊บโอเคเลยรู้แล้ว
ครับพ่อ
เขาเฮ็ดจังซี่ เขาเฮ็ดซั่นมันดีว่ะถ้าเฮาเฮ็ดจังซี่มันสิดีกว่าเขาบ่วะเฮาก็ต้องเฮ็ด
ครับพ่อ
บ่ต้องลองผิดลองถูกอยู่แล้วใหม่ๆ
ครับ
บ่มีว่าผู้ที่เฮ็ดปุ๊บ ไปใส่เลย มันแม่นอยู่เขาเปลี่ยนรถเปลี่ยนรถไถที่ ผู้ที่เขาใส่กันแซวมาล่ะ
ครับ พอบัดนี้ผานมันยกขึ้นยกลงได้บ่
ผานยกอ่ะ
ครับ
ยกขึ้นได้
เด้
ยกขึ้น บ่บอกมันมีกระบอกเด้
โอ้มีกระบอก
มี
ยกขึ้นยก
มันอยู่
ครับ ตัวควบคุมมีตัวควบคุมอันไหนแน่พอนี่
มีตัว control นี่เลย
control ตัวนี้ control หยังครับแม่ครับ
control ยกผานหลัง
ยกผานหลัง
เพราะว่าผานหน้าใบเกียรมันบ่มีถ้ามีใบเกียรเฮาได้ใส่สองเตาสองจานว่าว
ยกผานหน้าก็ได้
บ่มันต้องมีตัวนี้สองเตา
โอ้เหมือนรถเกี่ยว
ว่าว ตัวนี้ทั้งหน้าสมมุติ
โอ้
หลังเฮาบ่ใส่
ครับพ่อ
เวลาเฮาสิไถเฮาต้องคอยใส่ตัวนี้ มันมีสองโตอันข้างหน้าข้างหลังบ่ง่าย
ครับพ่อ ตัวนี้ได้พอนี่ตัวนี้เด้
ตัวนี้อาศัยว่า เบรกเลี้ยวซ้าย กดลงปั๊บ
โอ้
ไป อันนี้ก็เลี้ยวขวา
โอ้เหยียบเลี้ยวขวา
คันเฮามาถึงปุ๊บมันติดสายพานเวลาเฮาเหยียบปั๊บ
ตัวนี้ได้พอนี่
ไปถึงสายพานขาสิอันนี้คือเกียร์
โอ้นี่คือเกียร์
เกียร์สอง ปั๊บเกียร์ว่าง
ครับโอ้
เกียร์ถอย
โอ้ครับพวงมาลัยนี่ก็ของเปรียบรถยนต์เนาะ
พวงมาลัยนี่แต่จำว่าผิดอ่ะของนิสสัน
ครับพ่อ
เอ้ยมาสด้ามาสด้า
มาสด้า
มาสด้า
ครับ นี่ครับ ปัญหาการใช้งานห้างนี่บ่ค่อยมีเนาะบ่มีเลยเนาะแทบจะบ่มีเลย ครับ
มันหมู่นั้นบ่ว่ามีปัญหามันดอกมันว่ามีปัญหาดอก
ครับ
เดี๋ยวตัว ระยะของมันนี่
ครับ
ความกว้างความยาว เขาสิมักจังได
ครับผม
กว้าง แต่ว่ามันจ้อเขาย่านมันล่ม มันมีล่มบ่ล่มดอก
ครับผม
อยู่กับเฮาไป เฮาไปเรียบๆมันก็บ่เป็นหยัง
ที่พ่อวันนี้ผมขออนุญาตที่พ่อสตาร์ทเครื่องก็ยกผานหลังให้ได้บ่ครับต้องยกผานหลังครับต้องยกเบิ่งครับ โอเคเลยพ่อ โอเคเลยพ่อ ก็บ่ได้แตกต่างกับรถใหญ่ปานใดดอก
เออ
นะครับ
บ่ ระยะความเดี๋ยวมันถ้าวัดกันดีๆ นี่ รถใหญ่ก็เกินไปน้อยเดียวเอง เพียงแต่ว่าคูมันบ่สูง ถ้าคูมันสูงอยู่ส่วนนี้
แม่นครับ รถไถใหญ่
มันจะขึ้นมาสูง
ครับ
มันก็สมโตล่ะ
ครับ
คันน้อยเนาะ
มัน
คันน้อยนี่มันท่อคันใหญ่
มันก็เป็นไปบ่ได้ แม่นเลยพ่อครับ
เอาคันนี้ บ่ต้องไปซื้อคันนี้ดอก
แต่ว่า
รถเดือน
ครับ เก่งๆ พ่อยอมรับฝีมือครับ เออ จังดีฮะ ก็เฮาประหยัดต้นทุนได้ไปหลายเด้
เออ
ประหยัดค่าใช้จ่ายในการ
แม่น แม่น
จ้างรถไถ นี่ครับพี่น้องครับ มาเบิ่งครับ พามาเบิ่งจากช่างซ่อมมอเตอร์ไซค์ ก็หาความรู้จากยูทูบ จากคลิปนะครับ ในโลกโซเชียลต่างๆ ก็มาประดิษฐ์เองครับ เป็นรถไถนะครับ มูลค่า 10,000 กว่าบาทนะครับ ลงทุน 10,000 กว่าบาท แต่มาเป็นรถไถนาที่สามารถใช้งานได้ดีนะครับ แล้วก็สิ่งสำคัญคือประหยัดต้นทุนนะครับ เพราะว่าทุกมื้อนี้การลงทุนมันก็หลายเนาะพ่อเนาะ ไร่หนึ่งก็ค่าไถว่าเป็นหน่อยๆ บาทเนาะ
หมดหลาย
อันนี้เติมน้ำมัน 200 แล่นได้เบิดมื้อ
อ๋อ
นะพ่อเนาะ
ไปเบิดมื้อ
อันคลิปก่อนมันเป็นคลิปเกี่ยวกับไถหวดซื่อๆ มื้อนี้ก็พาเบิ่งยกร่องครับ นี่ครับ รถไถยกร่องครับ โอเค มื้อนี้ก็ขอบคุณที่พ่อนะครับ รบกวนที่พ่อนิดนึงนะครับ ขอบคุณหลายที่ให้ข้อมูลลูกหลานครับ ผู้ใดก็เบิ่งแนวทางไว้ครับ